ฐานข้าศึกอ่ะทีนี้ข้างหน้าข้าศึกมันชุกเยอะมากเลย เราเข้าไปไม่ได้เราก็ต้องใช้ระเบิดตัวนี้เป็นการอำพรางเป็นการพรางตาก็ได้อ่าเดี๋ยวดูพี่หมูเอาดึง
สิบวิ
ดูปุ๊บอันนี้ยังไม่ระเบิดเพราะมือเรากำกระเดื่องอยู่ มันก็ไม่ทำงานฮะถ้าเรากระเดื่องหลุดออก หรือถ้าสมมติไม่ใช้เราเราเอาสลักใส่กลับเข้าไปก็ได้อ่ามันก็จะเก็บไว้ได้เหมือนเดิมแบบเข้าไปที่รูอ่าอย่างนี้ปุ๊บ
นั่งนั่ง อยู่ท่านั่งท่านั่งป๋าเดี๋ยวเดี๋ยวยืนเดี๋ยวมันติดนั่น
เอ้ยตรงนี้ไม่เอานะเว้ยตรงนี้เอาตรงนี้เอาข้างหน้าพี่หมูพี่หมูพอมันจะโดนตรงเนี้ย
ไปนู้นนะ
ดูนะครับ
ดู ไป อ่ากระเดื่องหลุดแล้วปุ๊บออกแล้วเห็นไหมอ่า
เยอะด้วย ไปคว้างไกลๆหน่อย คว้างสักใกล้เลย นึกว่าคว้างไปนู่นคว้างสักไกลนะ ไม่เห็นเนี่ย มันลมเขาเนี่ย เตะเตะเตะไปไกลเตะไปไกล อันแหละโอ้โหสวยงาม